สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชม Rebel สองร้อยห้าสิบ ฝาเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวดู insert รอบดูก่อนนะ อ่าครับ เราจะพามาดู ชุดบนก่อนนะครับ เป็น แฮนชาลี แฮน ชาลีสามร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยวบอกราคาเลย นี่เป็น ตุ๊กตาแฮน ติดมาตอนซื้อรถนะครับ แล้วก็เป็น สวิตช์ start off run ร้านทั่วไปมีขายประมาณร้อยห้าสิบกับประกับ ทั่วไปครับ ที แซด เอ็ม สามร้อยครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์ทั่วไป แล้วก็มี สายคันเร่ง ระฆังทอง ระฆังทอง แล้วก็มีสายคลัตช์ยาว แล้วก็อันนี้เป็นชุดหน้าเดิม Rebel ครับไฟเดิม Rebel กระบอกโช้คเดิมหมดแล้วก็ลงมาข้างล่างครับเป็นล้อ ขนาด ยี่สิบเอ็ด กว้าง หนึ่งจุดหก ครับ แล้วก็เป็น บูชกึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นไมค์เดิม Rebel มาใส่นะครับ อันนี้เป็นบูชทำใหม่ข้างหนึ่ง แล้วเป็นยาง เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวดูลายดูลาย ก็ประมาณนี้อ่ะ อ่ะจุกลม นี่เป็น จุกลม chopper นะครับ ร้อยหนึ่ง ตามนกฮูกมีขายครับ
วันศุกร์นะวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ครับ มาดูฝั่งนี้ นี่เป็น แข้ง โครเมียม ติดมากับรถนะครับแล้วเป็นอุดน้ำมันเครื่อง สีชาประมาณสองร้อยห้าสิบ แล้วก็เป็นคาบู เอ็นโป
เอ็นโป
แต่ว่าลวนแล้ว แล้วมี ปลั๊กหัวเทียน สองร้อยห้าสิบครับ แต่ว่าใช้นานแล้วเป็น ถังเดิมลอกสีให้เป็น สีสนิมนะครับ แล้วเป็นพวก เบาะเดิม กล่องเบ็ดเดิมแล้วก็ท่อ ท่อท่อท่อ
ท่อไงนี่ไง
อันนี้เป็นท่อยาวนะครับเป็น แป๊บเหลือจากที่บ้านก็เลยเอามาใส่ มาใส่เป็นท่อยาวนะครับผม อันนี้เป็นพวก โช้คเดิมอะไรเดิมบาโคนเดิมนะครับ โซ่สเตอร์เดิมครับสี่สองแปด สิบห้าสี่สิบครับ แล้วก็เป็นล้อสิบห้า ยางสามสิบเก้าสิบครับ ไอ อาร์ ซี แล้วมีพวก แข้งโครเมียม แข้งโครเมียมฝาครอบสเตอร์โครเมียมแล้วก็มี กรองน้ำมันครับ กรองได้จริงอยู่นะครับ อ่าคันนี้ยังฟังเสียงไม่ได้นะครับ เพราะว่า น็อต น็อตไม่ใส่ครับน็อตมันขาด น็อตขาดไปสองตัวครับฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวหาคลิปเสียงอื่นให้ฟังนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวรีวิวรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ